สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดู โคมัตสุนี่แหละครับ เอาหัวหน้าขออนุญาตของเสี่ยโขงนะครับ เสี่ยโขงแมคโครซิ่งนี่ครับ ตัวจริงเสียงจริงครับ ซ่อมเองขับเองครับ นักเลงพอ โอ้โห สุดยอดสุดยอดครับ อ่า เดี๋ยวพามาดูนี่ทำไมถึงว่าสุดยอด นี่เลยครับ ปั๊ม K สาม V เสี่ยก็จัดการเองเลยนานเครื่องด้วยนะครับ ดูดูนี่เดี๋ยวดูท่อฮะ แต่งซิ่ง ที่มาวันนี้ก็เพราะว่ามันโหลด โหลดจัดเลยครับ เออ โหลดแล้วก็ไม่มีแรงที่พอที่จะขยับอะไรได้บ้าง เสี่ยก็ใส่มาหนึ่งเดือนแล้ว บอก ตามหาพ่อใหญ่หานจน <laughs> ตามหากันจนวิ่นแล้วครับ ก็เลยมาทำตามอย่างเดิมแล้วครับ ไล่ระบบสัญญาณปั๊มไพลอตตรงนี้ครับ ไม่ได้เลยครับ อืม ปรับจนสุดนี่ฮะรอยช่างเก่าปรับไปจนสุดเนี่ย pressure ไม่ปกติครับ เดี๋ยววิ่งมาที่สองพันเดี๋ยววิ่งมาที่ห้าร้อย ก็เลยทำการเปลี่ยนนี่แหละครับ นี่ตำแหน่ง solenoid ไส้ solenoid เหมือนเดิม แล้วก็ต่อระบบ solenoid กับถังให้เสียด้วยนะครับ อ่ะเหมือนเดิมๆทั่วไปนะครับ ตรงนี้ หลังจากวัด pressure ดูนะครับ อือหือก็ไม่ธรรมดาครับ เพราะ pressure แตะไปที่แปดพันถึงหนึ่งหมื่นเลยแหละครับ เมื่อกี้เนี่ย เครื่องก็เลยโหลดโหลดพอสมควรครับ ก็ทำการลด pressure สองเส้นนี้ลงนะครับ เอาไปที่ สี่พันห้าร้อย พี เอส ไอ แล้วก็ดูกันปั๊มตรงนี้เสี่ยโขงบอกว่าเป็นปั๊มของเกาหลีฮะ สังเกตว่า regulator นี่มีช่องทางต่อสายให้เส้นเดียวเลยนะครับ นี่ครับ แรงจริง ๆ ครับของเขาตัวนี้จะไม่เหมือนของจีนนะครับ จะคนละอย่างกันกับของ แฮนด็อก ตัวนี้เสี่ยเอามาติดตั้งเอง จากนั้นก็ทำการวัด pressure ลดลงแล้วล่ะครับ ที่แตะที่ สี่พัน อ่า แล้วก็ปรับ solenoid ตัวนี้ แล้วก็จูนตรงนี้นะครับ จูน flow ตรงนี้ คืนหน่อยหนึ่งนะครับ เนื่องจากเขาขันไว้หนึ่งรอบครึ่ง ตอนนี้ก็เบาลงมาสัก สี่สิบห้า องศา เอาเสียขยับ ให้ดูสักหน่อย ก็พอลงมาแล้วนะครับ ก็มีปัญหาที่ระบบปั๊มโซล่านิดนึง เพราะว่าจะเริ่มโหลดกันอยู่ที่ สามพัน พี เอส ไอ นะฮะ พอดีสืบถามไปก็ทำเครื่องมาใหม่นะครับ แล้วก็แต่งปั๊มมาด้วย <laughs> เดี๋ยวก็จะให้ไปจัดการ แต่งปั๊มใหม่นะครับ อ่าโอเคฮะอันนี้ก็ถือว่าดีกว่าเดิมแล้วครับเพราะว่าของเดิมนี่แตะไม่ได้เลยโหลดดับโหลดดับแล้วฮะ เออ อันนี้ก็ยังถือว่ายังยังไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่ากาวนาปั๊มโซล่ากับหัวฉีดน่าจะมีปัญหานิดนึง เดี๋ยวดูที่ปั๊มโซล่าอีกนิดเดียวก็จะโอเค <laughs> นะครับ วันนี้ก็มาไกลนะครับถึงอำเภอเชียงยืน อืม เออ โอเคครับ นี่ฮะ ดูงานเสี่ยโขงบอกจะ เห็นตัวเก๋าๆอย่างนี้ดูนะครับดูงานนะฮะ <laughs> ผมมาเห็นครั้งแรกผมก็มองหารถเออรถตัวใหญ่ๆไปไหนวะนึกว่ามีหลายตัว ที่ได้ได้เสี่ยโขงบอกเออจัดการคนเดียว <laughs> ตัวเดียวนี้เลยครับ นี่ครับดูชีวิตของคน แมคโครแล้วฮะ นอนนี่เลยครับอืมแต่ก็ยังดียังมีกำลังใจมา พอได้มีแรงใจอยู่ฮะนอนครับ เดี๋ยวก็ก็เหลือระบบกาวนาของปั๊มโซล่านิดหนึ่งนะครับอืมแล้วก็ดูดูที่หัวฉีดหน่อยหนึ่งเพราะว่าควันเยอะเหลือเกิน แต่เรื่องปั๊มนี่โอเคครับจัดจ้านจริงๆ ใช้ได้แล้วครับไม่มีปัญหา ตอนแรกก็มีปัญหาที่ตรงนี้หน่อยครับวิ่งขึ้นวิ่งลงไม่เสถียรนะครับเนื่องจากมันรั่วตรงนี้ เดี๋ยวก็จะให้เสี่ยเขาไปจัดการระบบโซล่าอีกนิดนึงเครื่องจะได้ไม่ร้อน สุดยอดสุดยอดครับทหารผ่านศึก ร้อยรุ่นห้านะฮะใครอยากติดตั้งเนี่ย ปรึกษาเสี่ยโขงได้ใช่ไหมครับเสี่ยนี่ครับ <laughs> รับติดตั้งเองได้เลย <laughs> พ่อทหารก็มาเยี่ยมชมด้วยนะครับ อ่า ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามใครมีปัญหาเรื่องนี้ทักเข้ามานะครับเดี๋ยวเอาสายเสี่ยโขงไปได้เลย เดี๋ยวจะให้ทำสองอย่างเลยครับตัวนี้ <laughs> ทั้งขับรถแล้วก็ติดตั้งปั๊มไปเลย พอพอจะหารก็วิ่งหัวหมุนซะเหลือเกินครับช่วงนี้ <laughs> เดี๋ยวเจอกันไฟหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณนะครับเสี่ยโขงครับโอเคครับนี่เครือข่ายเราสมาคมรถเก่าเรารักดูแลกันไว้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม